เรื่องนี้ท่านผู้ชมครับเหมือนสำนวนที่ว่าคนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิตดูยังไงเป็นเรื่องพิลึกกึกกือตัวเองเคยขายพระเครื่องเฮียอังจริงแต่แค่ครั้งเดียวมีราคาจิ๊บจ้อยแค่10,000 กว่าบาทเท่านั้นแล้วเฮียอังเอาตัวเลข13,700,000 บาทเอามาอ้างอย่างหน้าด้านๆได้ยังไง เมื่อพูดถึงเฮียอังเมืองชลแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่านายสมภพไทยจิรเสถียรคือเซียนพระผู้ออกมาช่วยสุรเชษฐ์หักพาลในการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินกับปปช.ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ 232 ออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาตอนชื่อเรื่องว่าฟอกเงินจากพระเครื่องข้อมูลที่ผมจะเอามาให้วันนี้เนี่ยผมอยากให้พวกปปช.ฟังให้ดีๆพวกคุณจะรู้หรือไม่รู้ผมไม่รู้แต่พวกคุณโดนแหกตาโดยที่คุณอาจจะอยู่มีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือการชี้แจงทรัพย์สินนั้นเป็นเท็จวันนั้นผมพูดบอกว่าเซียนอังเมืองชลอ้างว่าได้ซื้อพระเก่าล้ำค่ามากหลายองค์จากข้าราชการหลายคนโดยเฉพาะอดีตผู้ว่าคนหนึ่งตามคำแนะนำของสุรเชษฐ์หักพาน ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะมีหลายองค์ เมื่อปรากฏหลักฐานการที่อ้างแบ่งค่าแนะนำค่านายหน้าการซื้อขายพระเครื่องให้สุรเชษฐ์หักพานมากมายขนาดนี้ ทำให้วงการพระเฮียอังเนี่ยทำให้วงการพระ งงเป็นไก่ตาแตก เพราะว่ามีแต่คนเสียสติเท่านั้นที่จะให้ค่านายหน้าขายพระกันมากมายขนาดนี้แบบที่เฮียอังทำ นอกจากนี้แล้วเขายังพูดเลยว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แล้วที่น่าตลกขบขัน คือโดยทั่วไปแล้วคนที่จะจ่ายเงินค่าแนะนำให้กับนายหน้า มักจะเป็นคนขาย นี่แต่ดันเป็นคนซื้อจากค่านายหน้า ดูยังไงเป็นเรื่องพิลึกกึกกือ คนที่น่าที่จะสมเพชและน่าสงสารและทุเรศที่สุดคือเจ้าหน้าที่ปปช.ที่รับทราบข้อมูลตรงนี้ท่านผู้ชมเริ่มเห็นหรือยังว่าปปช.เนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะ พลตำรวจเอกวชิรพลประธานปปช.และกรรมการปปช.ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นท่าน สุชาติท่านเอกวิทย์ล่าสุดเพิ่งได้รับโปรดเกล้ามาคือท่านแมนรัตน์ท่านวิทยาและท่านสุมนา ไม่สนใจลงไปดูข้อมูลตรงนี้บ้างเหรอ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ค่านายหน้าซื้อพระเครื่องจากเฮียอังเป็นเงินมหาศาลถึง 13.7 ล้านบาท ซึ่งเขาพูดแล้วว่าธรรมดาแล้วคนขายจะให้ค่านายหน้า ไม่ใช่คนซื้อ นี่เป็นตลกที่ฝืด นี่เป็นฝันร้ายจริงๆที่ทำเช่นนี้เพื่อยืนยันชี้แจงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของสุรเชษฐ์นั้นโปร่งใสไม่มีปัญหาร่ำรวยผิดปกติ แต่เบื้องหลังที่แท้จริงท่านผู้ชมครับที่ต้องมีการอุปโลกละครเรื่องเซียนพระตัวร้ายกับนายผู้ว่าขึ้นมา ก็เพราะมีคนในปปช.เองที่สนิทสนมกับสุรเชษฐ์เข้ามาช่วยดูแลการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน เมื่อเจ้าหน้าที่ปปช.คนนี้เห็นว่าบัญชีแสดงทรัพย์สินของสุรเชษฐ์ที่ยื่นต่อปปช.ดันมีตัวเลขจะไม่ลงตัว จำเป็นต้องแก้ไขแต่งบัญชีกันใหม่ให้สวยๆถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ประเด็นและปัญหาอยู่ที่สุรเชษฐ์หักพานดัน แสดงทรัพย์สินซึ่งเป็นปืนที่ซื้อสะสมถึง200กระบอกแต่ไม่มีที่มาของรายได้ที่นำมาซื้อปืนเหล่านั้น คนในปปช.ก็เลยประสานให้สุรเชษฐ์หักพานยื่นหลักฐานเดิมเข้ามาส่วนที่เพิ่มเติมนี่คือคำกล่าวอ้างว่ามีรายได้13 ล้าน7 แสนบาทจากการเป็นนายหน้าซื้อพระเครื่องให้เฮียอังเมืองชนเฮียอังเมืองชนก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นฤาษีลุยไฟ เข้าให้การกับปปช.แบบเป็นตุเป็นตะ ให้การให้ปากคำ ให้การเป็นลายลักษณ์อักษร โกหกพกลมทั้งสิ้นนี่คือการให้การเท็จปปช.ก็ทำงานเป็น สุนัขเชื่องเชื่อง เมื่อเป็นเรื่องของสุรเชษฐ์พูดอะไรมาพร้อมจะพยักหน้างึกงึกเชื่อถือได้ทุกอย่าง แต่เผอิญพนักงานสอบสวนตำรวจที่ทำคดีฟอกเงิน เมื่อเห็นความไม่ชอบมาพากล ไม่สมเหตุผลนานับประการก็เลยจัดการจับโป๊ะ คำให้การของเฮียอังเมืองชน ท่านผู้ชมวิธีสอบง่ายที่สุดก็คือไปสอบปากคำอดีตผู้ว่าคนที่เฮียอังและสุรเชษฐ์หักพานอ้างถึงแค่นั้นเอง วงแตกเลย ท่านอดีตผู้ว่า ซึ่งในที่สุด เมื่อรู้ความจริงไม่ยอมตกเป็นตัวละครหนึ่งของอังเมืองชนกับสุรเชษฐ์หักพาน อดีตผู้ว่าคนดังกล่าวถูกอ้างชื่อในการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินกับปปช.ได้ให้การตำรวจเรียบร้อยว่าตัวเองเคยขายพระเครื่องเฮียอังจริงแต่แค่ครั้งเดียวมีราคาจิ๊บจอยแค่10,000 กว่าบาทเท่านั้น แล้วเฮียอังเอาตัวเลข13 ล้าน7 แสนบาทเอามาอ้างอย่างหน้าด้านๆได้ยังไง ตามให้คำให้การอดีตผู้ว่าระบุว่าโดยในวันที่มีการตกลงซื้อขายพระกันเฮียอังได้เดินทางไปพบอดีตผู้ว่าด้วยตัวเอง ภรรยาเฮียอังยังถ่ายรูปคู่เฮียอังกับอดีตผู้ว่าเอาไปด้วย ซึ่งนั่นเป็นครั้งเดียว ที่ท่านผู้ว่าบอกเคยเห็นหน้าตาคนชื่อเฮียอังนายสมภพไทยธีรเสถียรโดยหลังจากนั้น ก็ไม่ได้ติดต่ออีกเลย ด้วยเหตุนี้การแอบอ้างมีการซื้อขายจำนวนมหาศาลจึงเป็นคำให้การเท็จล้วนๆ จากเฮียอังโดยสุรเชษฐ์หักพานเองก็ไม่น้อยหน้า เพราะมาอ้างว่าเป็นคนกลางให้เกิดการดีลระหว่างเฮียอังกับอดีตผู้ว่า ที่สำคัญท่านผู้ชมรู้ไหมอดีตผู้ว่านี้ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กมาก่อน เมื่อไม่รู้จักแล้ว สุรเชษฐ์หักพานตามคำให้การของเฮียอังจะเป็นตัวกลางแนะนำพระในการซื้อขายพระได้ยังไง เขาเลยวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่อดีตผู้ว่าส่งถูกล็อกเป้ามาเกี่ยวข้องเรื่องการซื้อขายพระเครื่องทิพย์ เพราะเคยมีรูปคู่กันกับเฮียอัง และเหตุผลที่สำคัญนั้นคืออดีตผู้ว่า ท่านอายุ 90 กว่าปีแล้วฝ่ายที่แอบอ้าง เล็งเอาไว้ว่าอดีตผู้ว่าอาจจะจากโลกนี้ไปในไม่ช้าณวันนั้นก็ไม่มีใครพิสูจน์คำโกหกได้คนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิตเพราะงานนี้คนคำนวณผิดเต็มๆอดีตผู้ว่ายังไม่ไปไหน มีหนำซ้ำยังแข็งแรงพอจะรับรู้เรื่องเร็วๆที่มีคนเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาจนต้องออกมาให้การกับตำรวจเพื่อน็อกขบวนการปั้นพยานเท็จ ทั้งสุรเชษฐ์หักพานทั้งเฮียอังแล้วทั้งเจ้าหน้าที่ปปชนี่ต้องถูกดำเนินคดีหมดทุกคนโดยเฉพาะยิ่งเฮียอังนั้นคือการให้การเท็จอย่างชัดเจนถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม